สวัสดีครับพี่น้องครับมาฮอดแล้วบ้านแพงเรามาฮอดบ้านคุณยายเลย
สวัสดีค่ะ มาเอา
<laughs> สวัสดีครับเจ้าของช่อง อีสานฮักแพงอีแม่ปี <laughs> มาฮอดแล้วพี่น้อง <laughs> นะครับอยู่ดีมีแห้งอยู่ตัวอีแม่
อยู่ดีมีแห้งอยู่
โอ้มีแต่โทษถามข่าวกันนะครับ
จ้ะ
แม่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 จะไปไสเนี่ยเอาขึ้นมือแต่บัดเนี่ย
เอา
ขึ้นมือแต่โอ้ยโอ้ยแจ้งมึงเด้อโอ้ยแจ้ง
ออกไปตะเนาะ
แม่มาแต่งแต่ไปในบ้าน
อ๋อ
นี่ก็สิเฮ็ดแนวกิน
โอ้ยแนวกินเปิ้งปางเปิ้งปางอยู่พี่น้อง
แค่ได้กินแม่
แกงหน่อไม้
แกง
โอ้ย
ตำบักหุ่ง
หน่อไม้
พอดีลูกก็ได้นั่นมา
อืม ได้ของมาฝากคุณยาย
อัน ของมาฝากเลย
อืมมาฝากยาพอดีเลยนะครับ พี่น้องตอนนี้เฮ็ดเฮือนน้อยหลังบักใหญ่
เฮียนหน่อยหลังบักไง
<laughs> เฮือนน้อยหลังบักใหญ่ว่าซั่นพี่น้องนี่เฮือนน้อยหลังบักใหญ่นะครับ โอ้ย
เอาอันนั้นหน่อยนะ
ครับ อีพ่ออีแม่เฮามา
เอาเสียงไว้
ร่วมด้วยช่วยกันโอ้หลายนะครับ พี่น้องอือบ้านพ่อจอง ต่อเด้ออีแม่เด้อ เนี่ย
บ้านเฮียนหน่อยหลังบักไง
อุปา ด เฮ็ดน้อยหลังบักใหญ่เอาใส่โน่นพอดีเลยบาดนี้ อุปาดโถ่
ถมมึงนี่แล้วถมไม่
อืมทำมาหม่องนี้พอดีเลย พอดีเลยพอดีเลยโอ้สร้างเพิ่นกำลังเข้ามาคอมเมนต์พี่น้องนะครับหกสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว โอ้เฮือนโบราณแบบสมัยบ้านเฮาแต่เก่า
เพิ่นมักเฮียนโบราณ
แม่น เอาไว้แต่ใส่ซื่อๆ เออเอามาไว้แต่ใส่
ว่าอันนี้ให้ให้ได้บ่ตัว
โอ้โอ้โอ้เอามาฝากยายพอดี
อะไรอ่ะ โอ้
อันนี้ปลาแหลกอึ้ง
เออเออปลาแหลกอึง
ปลาแหลกอึ้ง
ปลาแหลกอึงได้กินแล้ว
<laughs> ปลาแหลกอึ้งที่ครับที่โทษถามแม่นะว่าเฮ็ดแนวใด
อันนี้เห็ด
<laughs> อันนี้เฮ็ดเพิงโอ้ยเฮ็ดลงงอกอยู่ค่ะ
อันนี้เห็ด เห็ดเราก็อยู่ค่ะเห็ดอันเนี้ยก็เห็ดกิเดียนแม่บ้านนะ
เออเออ
เออเออเออ
อันนี้แม่นอันอีลอก
อันนี้เฮ็ดหยังกัน
อัน
อันเดียวกัน
อันเดียวกันอันเดียวกันอันนี้คุณรอกคุณรอก
อันนี้อีลอก
คุณรอกคุณรอก
อันนี้คุณหลอก
คุณรอกไง
ฟาดขึ้นไปได้ยังไง
เอาบ่ลำหน่อยก็ยัง โอ้ยเขาเจ้าสมบูรณ์กันดอกเนาะบ่คือทางเฮาดอก
โอ้คือทั้งเข้ามาใส่
เออ
แกงเส้นเอาใหม่
แกงแกงหน่อไม้พอดีกินสวยให้
แต่เส้นน้ำไม่โอ้ยแม่เฮาแกงเหรอแม่
โอ้แกงละเจ้โอ้เอาไปแกงมือรุ่นก็ได้
คนละแกงแล้วเอาไว้
แกงรุ่น
โอ้ถึกโทรศัพท์ถึกโทรศัพท์
โทรศัพท์
นะครับพี่น้องมาฮอดแล้วนะครับมาฮอดนี่เป็นที่เฮือนไผบาดนี้ โอ้หลังบักงามได้ตัวนี้นะครับ หลังบักงามเลยนะครับพี่น้องครับพี่น้องครับเบิ่งนะครับ โอ้ มีพ่อคือสิได้อยู่เฮือนดีแต่เนาะบาดนี้มีโอกาสได้มีวาสนาได้อยู่บ่เนาะบาดนี้พี่น้องเอ้ย นะครับอืม ถามข่าวอีพอตวงจักว่าก่อน อู้ย นี่เทิงเล็กเทิงขาง
ต้องมีปากเสาบากเขาเขาเรียบร้อยให้พ่อสองเจ้ากับตั้งข้อสองปักกด
อืม โอ้โฟเนียม โฟเนียมตัวนี้ <laughs> โฟเนียม
เนี่ยโอ้ยพวกนี้อะไร
โฟเนียมอีพอ <laughs> ฮอนบ่พอ
พออยู่อยู่ มือนี่พี่ มันคักแห้งหลายอ่ะ
โอ้ โอ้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  โอ้คือได้เฮือนหลังงามแต่บาดเนี่ย
ซื้อได้ซื้อได้
อืม ฮะ
ซื้อเงี้ยนบ่คุ้มค่าเงิน
จังไดวางซั่น
ซื้อเงี้ยนแพง
ถึงเฮือนแพง
อันก็ซื้อมาเสริมนี่ทอกันล่ะครับเป็นซื้ออีก
โอ้ได้ได้เสริมซื้อมาเสริมอีกดีกว่า
โอ้ยหมด
อ
ว่าสิซื้อสามหืมื่นแปดแสนแสนหรอก
ม โอ้เป็นแปดแสน เป็นแปดแสนแล้วซั่นว่ายังว่า
บ่ทันได้เปลี่ยนในหลังคาอยู่
อืม
อืม เอายัง
อืม อืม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 
เอาว่าเจ้าตั้งสามถุงน้ำบ่ตั้งสี่ถุงมากี่แม่
อืมนะครับพี่น้องเฮือน
มันก็รับไปซื้อนี่แหละไม่ได้ถามข่อยยังเลยหรอกข่อยไม่ได้ไปบอก
อยู่บ้านสวนพอดีเลยนะครับพี่น้องอยู่บ้านสวนพอดีเลย นะครับ มาเฮ็ดใส่
แล้ว
โน่นนี่ไว้โอ้ใส่คู่สาพอดีเลยพี่น้อง โน่นคู่สานะครับ ตอนนี้น้ำสาก็กำลัง ขึ้นมาหลายแล้วนะครับ พี่น้องนะครับโอ้
กันนั้นแล้ว ข่อยก็ที่หูจักเด้อ
นะครับโอ้เป็นตาดีอยู่
ที่ไปถามเขา
เฮือนดีแท้อืม ถามข่าวอีพอจักบาทก่อนพ่อ
บอกว่าว่าข่อยบ่ได้ว่าวิ่งเลยเลย
โอ้พอสร้างกันหลายคู่หลายคนนะครับพี่น้อง
ก็ว่ารับไม่ให้ก็รับซื่อๆแล้ว
เจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์เข้าไปแล้วนะครับพี่น้อง เจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์ไปแล้ว
เออบ่ได้สั่งกับบ่เป็นหยัง
พ่อ
บ่ได้สั่งกันมันมาความผิดไปหยังก็บ่มีหยังเขาไปดิ
พ่อ
เออเลี้ยงเขาสิ
พ่อถามข่าวจังหวัดเนี่ย
ว่า
หมานบ่ป่ารอบคือยังเห็นพยายามนี่
โอ้ยบืดได้พ่อได้กินทุกมื้อเดี๋ยวนี้
ฮะ บ่คอบ่
หมดสุแนวปลา เจือกสุแนวทั้งปลาตาลิดปลาคอปลาดุกนู่นน่ะล่ะ
อืม
ทั้งใจตัว
โอ้พอไปไต่น้ำบ่
แต่อยู่แต่ว่าแม่ไปบ่ได้เพราะว่า ลมไปมือไรหามสามมือก็บ่ไปอีก กี่ขั้นเลย
<laughs> สามสาม
บ่ไป
ลูกว่าสิมาเอาเหล็ก มาเอาเหล็ก
เล็กอันใด
นั่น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 เหล็กอันนั้นล่ะสิเอาไปใส่รถ
โอ้ โอโอเคโอเค
เอาเวลาเอาอ้อยใส่มันมันอ่อน
โอ้
ก็เลยว่าสิให้ ว่านนี่ปาดให้จักบาทเนี่ย
ได้นี่เด้เคียงตัด
ครับไฟเบอร์เฮาปาดอันต้นต้นต้นนี้ก็แม่นของลูกบ่นี่
ปัด แมน
โอ้พอดีสิเอาไปเฮ็ดรถใส่อ้อยมันอ่อน ให้ถือโอกาสนี้มา
จะไปเสริมไปเสริมดิ
ครับจะเอาไปเสริมสิไปซื้อเหล็กล่างที่หัวมันมันเอาอ้อยแต่มันหย่อไอ้แผ่นที่เฮาเปิดข้างหน้ามันนะพ่อ
เออมัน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 ดันมันดันแห้ง
เดี๋ยวพ่อเห็นกับผม มันหย่อ
มันงอดันเบียกมันงอแล้วบัดนี้
ครับครับเอาร้านเอารถ
ตามหลักเขาเขาเขาตั้งฉากมันทั้งขี่อีกเด้
แม่นครับ
รถอ้อย
ครับ
เขาตั้งฉากมาใส่อันคัดซีในพี่เด้
แม่นครับ
พอสล็อตสองอันมันจังบ่ไป
อื มไม่ถือโอกาสมาถามข่าวพ่อบ้านไปเขา
บ่มันก็ไถหุ่นว่านนี่แม่
โอ้ ที่ ของผมแล้วเลยทั้งคน
นี่นี่สองนี่เที่ยวเที่ยวสอง
อืม
คือว่าสิบ่ฟังเราที่มันก็ตัดกันแท้บ่หรือถ้า
โอ
หน้าพุ่นมัน้ก็ตัดไปเรื่อยๆอยู่
ของผมก็ตัดแล้วหยอดแล้วเขาก็หยอดแล้วแล้ว
โอ้ยอดเท่าสีทั้ง
ครับใส่เครื่องหยอด
โอ
ใส่เครื่องหยอดเอา
้ อันนี้ก็ที่บ้านละ
สิบ้านมือใด
จักบ่ทันในหูจักมือหรอก
โทรบอกเด้อ
รถรถอังแหนนติ๊กเลยแม่
บ่
แม่นรถแหนน
อืมโทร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 ไปบอกเด้อ
ครับครับ
แล้วจวดมาบาทเดียว
เออเออ
จวดจ้าดบาดสิเอาบังสิเอาบังปลาไหลไปใส่น้ำอยู่
เอาไหม
บังปลาไหลอันผมไปใส่เบ็ดอยู่ห้วยมันกินหมกหอยไหมพ่อ ผมได้คิดว่ามันสิมันสิเขาบังบ่ มันสิเขาบัง
บ่ขี่กระเด็นกับเขาพุ่นแล้ว
ครับอืมไอ้อยู่ห้วยแต่เมื่อจะหกเจ็ดแปดบังนี่ล่ะมีเงินจะเอาเก็บใส่รถมานำแต่ว่าสิ มันจักเม็ดเนาะพอซ้ำนี่พอเล็กเฮา
ไหน
เล็กนี่ประมาณจักเม็ดนี่
เล็กนี่มันนั่น ที่เม็ดเท่าไรบัวหัน
สี่เม็ดบ่พอวัดเนี่ยผมจะวัดเนี่ยผมจะให้ตัดเครื่องกันนะ ตัดเครื่องใส่รถเพราะว่ารถเอารถคู่หลามา
หมออันนี้แต่ละเม็ดเนาะ ดึงจังหวะนะ
อืม นี่ครับพี่น้องมาเอาเหล็กตัวนี้แหละ
หมอแต่ละเม็ด
โอ้ว่าเป็นผู้ใด ลูกพี่คนน้อยตัวนี้ <laughs> เสียอ้อม
แม่นตำเท่ นี่มานี่มา
โอ้
เอาอัน
ตัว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 
แต่ละเม็ดไว้ให้หวานนะ
พี่น้อง ว่าเป็นผู้ใด ลูกพี่คนน้อยตัวนี้ <laughs> โอ้คือมาทั้งพ่อทั้งลูกแต่ใช่ละไอ้ทงถ้วยเนี่ย พี่น้องเอ้ยครับเอา ร่วมด้วยช่วยกันครับ ขอบคุณ นะครับพี่น้องเฮาตอนนี้มาฮอดบ้านยายแล้วนะครับพี่น้อง ส่วนสิกลับมื้อได้นั่นเดี๋ยวจังค่อยสิเดี๋ยวค่อยสิกลับดอกพี่น้องนะครับ อืม ที่ จักเม็ดพ่อ
ที่เม็ดห้าสิบ
สี่เมตรห้าสิบขันสมมติว่าตัดเครื่องมันสิเหลืออยู่สองเมตรเท่าใด
สองเมตรยี่สิบห้า
สองเมตรยี่สิบห้า
ตัวตัว
วิทย์รถบ่เหรอสองเมตรยี่สิบห้านี่
ยกแล้ว
วิทย์บ่พ่อ <laughs> วิทย์บ่พ่อพอวัดรถผมเนี่ย เที่ยวการนี่ว่านนี่พอตัดให้พอดีเลยนี่ครับพี่น้องจังสิไปต่อเอาดอกจังสิไปต่อเอานี่ครับ อาจจะไปเฮ็ดถ่ายรถ เล็กเอาไว้แต่โดนแล้วล่ะนะครับถือโอกาสนี้มาเยี่ยมยามถามข่าวคุณยายนำ นะครับเพราะไงก็ว่าบ่ท่านในบ้านเขาอยู่นะครับ อาจารย์น่ะจะได้จวดจัดลงมาบ้านเขานำ คุณตาบ่จัก <laughs> นะครับเดี๋ยวเบิ่ง เวลาซะก่อนนะครับพี่น้องว่ามันสิจวดมาได้บ่คันจวดมาได้ก็สิจวดลงมาได้คราวเดียวนะครับพี่น้องโอ้ยมาฮอดแล้วคิดฮอดความเก่าความหลังเคยอยู่ บ่บ่บ่ได้คิดว่าสิได้เมื่ออยู่โดนบัดนี้ ว่านี่เมื่อจะข้าวก็สิพากันมาว่าซั่นว่ากันแม่ลำเภา เดือนหนึงพอดีพี่น้อง นะครับอ่ะเดือนหนึงความเปลี่ยนแปลงกับเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆนะครับพี่น้องเปลี่ยนแปลงพี่ใหญ่เราก็เฮ็ดบ้านให้พ่อจ่อง ให้ย่านะครับพี่น้อง ต่อไปคันแม่นได้อยู่ มาซ้อมก็สิแม่นได้อยู่เรือนหลังนี้บ่จัก นะครับพี่น้องอยู่บ้านหลังนี้ล่ะนะครับพอดีเลยนะครับเอ้า คลิปนี้ขอบคุณความรักความแม่พี่น้องเฮาที่ติดตามช่องลำเภาตะลุวันพาเพลินคลิปนี้มาฮอดบ้านสวนแล้วบ่คือเก่าเหมือนเดิมนะครับพี่น้องเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆนะครับพี่น้องทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนแปลงไป นะครับขอบคุณที่พ่อแม่พี่น้องเฮานะครับให้บ้านแพง นะครับคลิปนี้ครับพี่น้องบรรยากาศเก่าๆ ในช่วงที่อยู่บ้านแพงนะครับพี่น้อง นะครับ อืม อืม
มันหนามหน่อย
วิทย์วิทย์อยู่เนาะพ่อ
วิทย์พอดีเฉียงเนี่ยแต่ว่าเฉียงขวง
ครับครับครับเชียงครับเชียง ครับ พอดีเลยนะครับพี่น้องเอาขอบคุณที่พ่อนะครับขอบคุณพ่อใหญ่เราที่ตัดเล็กให้ได้ขอยาบาข้าพี่น้องเฮา เอาของขึ้นนะครับเอาเล็กรถ เนียนไว้นะครับคลิปนี้เฮาไว้ซ้ำนี้ คลิปหน้าพอกันไหมนะครับรถถ่ายปลายมือพี่น้องเฮาอยู่ดีกินแซ่บสู้ผู้สู้คนอาที่จากโรคไข้ไข้เจ็บพอกันไหมคลิปหน้าพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ